สวัสดีครับนักเรียนโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับครูจะมาเฉลย O-NET วิทยาศาสตร์ม.6 นะครับ part เคมีของปี 64 กันนะครับ จะเริ่มจากข้อที่ 11 ครับ พิจารณาข้อมูลเกี่ยวกับเลขมวลและจำนวนนิวตรอนของธาตุ X Y W และ Z ดังนี้โอเคครับเขาให้ข้อมูลมาในตารางนะครับจากนั้นโจทย์ถามว่า จากข้อมูลข้อใดกล่าวถูกต้อง เมื่อนักเรียนลองอ่านช้อยดูนะครับเขาก็จะพูดเกี่ยวกับเลขอะตอมบ้าง สัญลักษณ์นิวเคลียร์บ้างเกี่ยวกับไอออนโปรตอนอิเล็กตรอนอะไรแบบนี้บ้างดังนั้นสิ่งที่นักเรียนต้องทราบเป็นอันดับแรกนะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องของสัญลักษณ์นิวเคลียร์เดี๋ยวเรามาทบทวนกันหน่อยครับสัญลักษณ์นิวเคลียร์ปกติก็คือ x x ตรงนี้คือธาตุโอเคไหม x ก็คือธาตุด้านบนนะครับจะเป็น A ด้านล่างจะเป็น Z โดยที่ A ด้านบนนะครับเราจะเรียกว่า เลขมวลซึ่งเลขมวลตรงนี้นะครับเกิดจากจำนวนโปรตอนบวกกับนิวตรอน ส่วนด้านล่างนะครับเราจะเรียกว่าเลขอะตอมครับนักเรียน โดยเลขอะตอมนี้นะครับจะบ่งบอกถึงจำนวนโปรตอน และธาตุปกตินะครับธาตุปกติที่ไม่มีไอออนอะไรก็ตามเนี่ยปกติแล้วก็คือโปรตอนจะเท่ากับอิเล็กตรอนนั่นเอง ดังนั้นนะครับข้อนี้เนี่ยเขาให้เกี่ยวกับเลขมวลมาให้นิวตรอนมาเราก็สามารถเขียน สัญลักษณ์นิวเคลียร์ของธาตุต่างๆได้เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันเลยดีกว่านะตัวอย่างเช่นธาตุ X ครับเริ่มจากธาตุ X ก่อนนะ โจทย์บอกว่าเลขมวลเท่ากับ 23แสดงว่า x ด้านบนนะครับคือ 23 ถูกไหม ตรงนี้เล็กไปนะเดี๋ยวมาอยู่ฝั่งตรงนี้ดีกว่าแสดงว่าเป็น x ข้างบนคือ 23 ถูกไหมครับคือเลขมวลซึ่งเกิดจากจำนวนโปรตอนบวกกับนิวตรอนดังนั้นถ้าเขาบอกว่านิวตรอนเท่ากับ 12 นักเรียนก็ลองเอา เลขมวลเนี่ย23 ลบกับ 12 ดูครับนักเรียนก็จะทราบว่าโปรตอนเท่ากับเท่าไหร่ถูกไหมครับ23 ลบ 12 ก็คือเท่าไหร่ครับ ก็คือ 13 นั่นเองเห็นไหมครับตอนนี้ธาตุ x เราได้แล้วงั้นเดี๋ยวเราลองมาเขียนตัวถัดไปดีกว่านะมี y มี w แล้วก็มี z ครับ ต่อไปครับ y y ครับเลขมวลก็คือ 18และโจทย์บอกมาว่านิวตรอนเท่ากับ 10 ดังนั้นโปรตอนเท่ากับเท่าไหร่ครับก็เอา 18 ลบ 10 ถูกไหมเพราะเลขมวลเกิดจากโปรตอนบวกกับนิวตรอนในเมื่อเราทราบนิวตรอนแล้วเราก็สามารถหาโปรตอนได้จาก 18 ลบ 10 นะครับแสดงว่าก็คือ 8 นั่นเอง ต่อไปครับทำไปเรื่อยๆเลยครับนักเรียน W ครับ W นะ เลขมวลคือ 27 ครับ แล้วก็นิวตรอนเท่ากับ 14 แสดงว่าข้างล่างก็ต้องเท่ากับ 13 ถูกไหม ต่อนะครับต่อZ ครับ Z ของเรานะครับก็คือเขาบอกเลขมวลเท่ากับ 16 ครับ แล้วก็นิวตรอนเท่ากับ 8 แสดงว่าโปรตอนเท่ากับ 8 เหมือนกัน โอเค อันนี้คือสิ่งที่เราได้จากข้อมูลที่เขากำหนดให้ถูกไหม จากนั้นครับเดี๋ยวเรามาดูช้อยกันดีกว่าว่าข้อใดกล่าวถูกต้องนะครับเขาถามว่าข้อใดกล่าวถูกต้อง ข้อที่ 1 ครับ เลขอะตอมของ W เนี่ยหรือว่า W เท่ากับ 14 ใช่ 14 หรือเปล่าครับ เลขอะตอมคือตรงไหนคือบริเวณด้านล่างถูกไหม ดังนั้นเราไปดูครับ เลขอะตอมของ W ครับก็คือเท่าไหร่คือ 13 ดังนั้นเป็นไงครับ ข้อ 1 คือ ผิด ข้อที่ 2 ครับ Y กับ Z เป็นธาตุชนิดเดียวกัน การที่มันจะเป็นธาตุชนิดเดียวกันได้เนี่ยเป็นยังไงครับ มันจะต้องเป็นไอโซโทปกันใช่ไหมซึ่งพอเป็นไอโซโทปกันครับก็คือ เลขอะตอมต้องเท่ากันถูกไหมครับวงเล็บหน่อยนะว่ามันต้องเป็นเลข อะตอมหรือว่าโปรตอนเท่ากัน ดังนั้นก็ไปดูครับ y เท่าไหร่ครับ y มีเลขอะตอมเท่ากับ 8 แล้วก็ z มีเลขอะตอมเท่ากับ 8 โอ้โห ชัดเจนเลยครับนักเรียน เห็นไหมครับ เท่ากัน มันเป็นไอโซโทปกันแน่เลยนะครับ ดังนั้นข้อ 2 ก็ถูกต้องครับ ข้อนี้ตอบได้เลยครับว่าตอบข้อ 2 แต่เดี๋ยวเราไปไล่ดูกันดีกว่าว่าข้ออื่นเนี่ยผิดตรงไหนบ้าง ข้อ 3 ครับ สัญลักษณ์นิวเคลียร์ของ x ก็คือ 23 12เป็นไง ผิดถูกไหม มันต้องเป็น 23 13 นะครับ ต่อไปข้อที่ 4 Z 2ลบไอออนเนี่ยมีจำนวนโปรตอนเท่ากับ 6 โอเค นักเรียนครับ ถ้าเป็นประจุเหล่านี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับอิเล็กตรอนถูกไหม มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับจำนวนโปรตอนนะครับจำนวนโปรตอนเนี่ยมันจะเท่าเดิมนะครับ ดังนั้นข้อที่ 4 ก็ผิดด้วย การที่ธาตุต่างๆมันเป็นไอออนบวกหรือว่าไอออนลบเนี่ยมันเกิดจากการได้รับหรือว่าสูญเสียอิเล็กตรอนนะครับ ไม่เกี่ยวกับจำนวนโปรตอน ต่อไปข้อที่ 5 ครับ x บวกไอออนเนี่ย x บวกไอออนเนี่ยนะครับ กับอะตอม y ไม่ใช่ y เนี่ย w เนี่ยมีจำนวนอิเล็กตรอนเท่ากัน งั้นเดี๋ยวเราก็มาดูก่อน เริ่มจากถ้าเป็น x ปกตินะครับ ถ้าเป็น x ปกติเนี่ยถ้าเป็นธาตุปกตินะครับที่ไม่ได้เป็นไอออนจำนวนโปรตอนครับจะเท่ากับอิเล็กตรอน และตอนนี้ครับ x ของเราเนี่ยมีโปรตอนเท่ากับ 13 ถูกไหมครับ แต่ว่าบังเอิญว่ามันเป็นประจุบวกเดียว บวกเดียวแบบนี้หมายความว่าอิเล็กตรอนมันหายไป 1 จาก 13 ก็เป็น 12 ครับ ต่อมาครับ W W ครับ W เนี่ยมีโปรตอนเท่ากับ 13 ดังนั้นโปรตอนเท่ากับอิเล็กตรอน แสดงว่า W ครับมีอิเล็กตรอนเท่ากับ 13 เห็นไหมครับ X บวกไอออนมีอิเล็กตรอนเท่ากับ 12 W หรือว่า W เนี่ยมีอิเล็กตรอนเท่ากับ 13 ดังนั้นไม่เท่ากันแน่นอนครับ ผิดครับ โอเคนะครับ นี่ก็คือเฉลยสำหรับข้อนี้นะครับ หวังว่านักเรียนทุกคนจะทำได้นะครับ คลิปถัดไปเราไปเจอข้อถัดไปเลยครับ สวัสดีครับ